เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ผมวันนี้ไม่มีอะไรทำหรอกครับ ผมจะมา <coughs> แนะนำ channel นะครับ channel นี้เป็น channel พี่ชายผมนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เสียงปิดก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ เออพอดีเหนื่อย ขี่รถวิ่งไปวิ่งมา ซื้อของนะครับ โอเคนะครับ ช่องพี่ผมให้พิมพ์ไปงี้นะครับ นี่นะ Mister Mister Y <coughs> โยคุณนะครับ KUN โยคุณเกมเมอร์ไทยนะ อันนี้นะครับ โอเคครับ เป็นช่อง channel พี่ผมนะครับ เออ ฝากไปกดไลค์ ฝากกดติดตามพี่ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะ ขอให้กดตามทุกทุกๆคนนะครับ channel เขาก็ดีอยู่นะครับ ชื่อโยอะไรไม่รู้ครับ โยคุณนะ โอเคนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูสักหนึ่ง new intro สวยใช้ได้ทีเดียวอะโอเคนะครับ ไม่ต้องดูหรอกคลิปมันจะยาวนะ นี่แหละครับช่องหน้าพี่ผมนะครับ โอเคนะฮะฝากกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะ โอเคนะครับ วันนี้สำหรับวันก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้มากดติดตามพี่ผมเยอะๆนะครับ